อืมอันนี้หม้อที่สองพี่น้องหม้อที่สอง อาร์ตมื้อนี้หม้อสองคือเริ่มดึกแท้
อ๋อ ครับ
เออ
มสองแล้วครับ
หรือว่าหม้อสามก็ดีนะ หม้อสองเลยครับ
พอแล้วครับ สองก็พอแล้วเดี๋ยวยายบ่ได้เมื่อบ้านไงเนี่ย
หม้อสอง <laughs> หม้อสองฟ้ามื้อนี้เป็น หกโมงกว่าแล้วทีนี้นะจักโมงแล้วครับนี้นะ
ทุ่มกว่าแล้วครับ
ทุ่มกว่าแล้ว อาร์ตคือเริ่มดึกเลยครับหม้อสองนะ
ตามเวลาครับเดี๋ยวสองทุ่มก็หมดครับ
ตาม สองทุ่มก็หมด
มาช่วยลูกมาช่วย
เออลูกไม่มาช่วยก็เลยเริ่มเดิน
เลยช้าหน่อย
<laughs> ก็เลยช้าหน่อย ลูกชายการันตีสองทุ่มหมดแน่ครับผม ปาดหมอบักใหญ่ หนึ่งชั่วโมงหมด
จ้ายี่สิบจ่ายแถมให้ครับ
<laughs> แกงหน่อไม้หม้อใหญ่ไทเลยเจ้าเดิมครับเริ่มบรรเลงแล้วครับผมมาฮอดแกงแล้วพอดีพอดีพี่น้อง
เอานี่นะครับ
ถุงละห้าสิบบาท
แม่ขายบอกขอหน่อย
เข้าถุงละสิบบาทโอ้ยผู้ยืนรอก็ยืนรอพุ่นนะค่ายดีครับผมยืนรอพุ่นนะ อืม <laughs> ผักอีตูกับผักเนานี่ผักอีตูกับผักข้าวใส่ไว้ทุ่งแล้วครับผม ลูกโดดลอยอยู่นี่ เตรียมตักใส่ถุงครับ
ลำไยครับลำไยหวานหวานชิมดูครับ
โอ้ลำไย
ลำไยครับให้ชิมดูครับหวานหวาน
ว่ากันเนาะของลำไยว่า
ลำไยป่าลำไยป่า
นี่ลำไยลำไยถุงละสิบบาทบ่
เออลำไยป่า
ไปเบิ่งมุมมุมมักลำไยแล้วบ่
ลำไยป่าครับ
มักลำ มักลำไยไทยเลยพี่น้องเอาบ่ลำไยไทยเลยพี่น้องสิบบาทว่าซาน ว่านตาเป็นตะนายเด้เนี่ย <laughs> ขายแกงหน่อไม้และลำไยป่าด้วย ถุงละห้าสิบบาทครับหม้อที่สอง วันนี้เริ่มดึกหน่อยหนึ่งทุ่มแต่ไม่เกินสองทุ่มน่าจะหมดพอนะวะ ตักเอาตักเอาแล้ว
เชิญครับเชิญครับ ค่ะ
<laughs>
ครับครับยังไม่มีโอนเหรอครับยังไม่มี
โอ้เนี่ยมักตอนเอาลงมักตอนเอาลงกระทะนี่ครับผมชับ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 ดีจังเอาอีกไหมนะครับผมพูดนะ โอ้ยคล่องแคล่วว่องไวครับ เป็นตอนเป็นตอนดีจังพี่น้อง ทอดมันปลากายครับผม สุดยอดตลาดเลาะเลยครับ ซื้อแนวกินไปให้ลูกพี่น้อง ลูกก็สั่งสามชั้นทอด สามชั้นทอด อย่างทอดเนี่ยบุ สามชั้นครับผม ห้าสิบบาทครับผม มีซี่โครงมีสามชั้นมีเนื้อหมูก็นี่นะ